ผู้หนึ่งน่ะหยิบมาขาย
ใบชาเอ้ยใบชาเคยมายืนอันหลังคาสังกะสีว่าซั่นก็อยู่ สายไฟไปไสน้อโอ้ยนี่บ่ลูกมาแล้วบ่ลูกโอ้ยก็น่าเอื้อนหา
ระหว่างประเทศ
บินเวินเวินมามาลูกมา
มีการลักลอบนำเด็ก
เออ
เป็นพนักงาน
พ่อมาเอื้อนหาก็บินเวินเวินลงมามาลูกมามากินข้าวมา
บริการลูกค้าชาย
เห็นไหม
เวลาที่เข้าไปใช้บริการ
เอ้ยมาแต่เอื้อนหาเนี่ย
ภายในร้านเนี่ยพบว่าเป็นห้องคาราโอเกะแบบห้อง วี ไอ พีมีแปดห้องนะครับ
เห็นไหม
นี่นะครับแล้วก็มีห้องที่เป็นโต๊ะกลางเนี่ยที่เป็นห้องใหญ่เนี่ยก็มีอยู่สิบกว่าโต๊ะ
นี่ใบชานี่คือหัวตะขวมจังเนาะ จักอยู่ไส หาเอื้อนเลยอินเวินเวินหลดเด้เพิ่น
โดยก่อนที่ฝ่ายก็จะมีการเปิดให้บริการและพบว่ามีพนักงานหญิงที่ให้บริการแปดคนในแปดคนเนี่ยมีคนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ลงมาติล่ะ
ขณะเดียวกันพบลูกค้าครับที่พบยาอีกับยาเค
มาลูกมา อ้าวมาแล้ว
เสพมาเสพด้วยนะนี่นะครับคือนอกจากลูกค้าเสพแล้วเนี่ย
เออ พ่อละมือเดียวเฮ็ดบ่ได้
การเนี่ยก็เสพ บางคนเนี่ยเสพด้วยนะเพราะว่าเขาตรวจปัสสาวะมา ก็ปรากฏมีสารเสพติดเนี่ยทั้งหมดสามคนที่มีสารเสพติดนะครับ
จับ เดี๋ยวพ่อสิเปิดถุงให้ดีๆ
เขาบอกว่ายาอีที่ยึดมา